45 ปีเป็นพนักงานของจังหวัดนนทบุรีเอาแค่นี้ก็แล้วกัน
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่เขาบอกว่า
วันนี้ใครมีปัญหาเรื่อง
ตั้งแต่เป็นมานะ ไม่ได้ขอเรื่องหัวโชคลาภเลยไม่มีเลยเขาบอกเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมากก็เลยขอให้โชคดีเรื่องงาน
เจ็บเข่า เจ็บเข่า
ให้ได้งานหนัก
ปวด
ให้ได้เงินเดือนที่สูงกว่าเดิม
บวม ลองดูนะครับ
แล้วในยุคโควิดแบบนี้
ขยุ่ม
ความตั้งใจของพี่เขาเขาได้จริงๆอ่ะเขาก็เลยมาแก้บนนะคะ
ขยุ่มเบาๆ บางคนตรงนี้แข็งเป็นแผ่น
นี่แหละคุณผู้ชมพอขอได้ดังใจปั๊บกลับมาตั้งใจทำงานเหมือนเดิมปีรอโอกาสได้เลยค่ะ
หรือตรงนี้แข็งเป็นแผ่นตรงนี้ปวด ปวด ให้เราวิธีแก้นะ
ส่งกันต่อคุณผู้ชมคะไปที่บ้าน
ให้เราเนี่ยใช้มือเนี่ยขยุ่มเบาๆ ขยุ่มเบาๆตอนแรกอาจจะบางคนเป็นจนอาจจะไม่มีเนื้อ
ค่ะ เขาพูดถึงน้อยกว่าจังหวัดแพร่ ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวไปนี่
ขึ้นมานะฮะ ให้ขยุ่มเบาๆไปเรื่อยๆก่อนแล้วมันจะเริ่ม
รูปปั้นเจ้าแม่ตะเคียนทองวัดทุ่งศรีครับคุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่ามีอายุหลายร้อยปีเลย
เนี่ยขยุ่ม
ตั้งอยู่ในหมู่บ้านโอท็อปนวทิตที่บ้านทุ่งศรีนะ
แล้วมันจะเริ่มเนี่ยตรงไหนแข็งๆเราเนี่ยลองขยุ่มไปเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ย เล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนท่อนนี้ไปกู้มาจากแม่น้ำทำเลหลังจากก่อนหน้านี้เคยฝันว่า
จะเริ่มรู้สึกเป็น สักแป๊บหนึ่งเนี่ย จะรู้สึก ว่ามันเป็นรูลงไปมันแหว่งลงไป
มีคนตะเคียนจมน้ำแล้วก็กู้ขึ้นมาปุ๊บชาวบ้านก็เลยเรียกว่าเจ้าแม่
มันแตกออกมาดังแก๊บแก๊บแก๊บเบาๆ เนี่ยฮะพวก
ตะเคียนทองมีชื่อเล่นด้วยชื่อเจ้าแม่ยินพิงนะคะคุณผู้ชม
หินปูนพังผืดที่เกาะ ตามเส้นอยู่ ให้เราเนี่ยขยุ่มขยุ่มเบาๆ ไม่
ยาวเหมือนกัน
ต้องแรงนะฮะ
แม่ยินพิงเนี่ยครับก่อนหน้านี้ก็มีนักท่องเที่ยวไปขอโชคขอลาภจน
เนี่ย ขยุ่มไปเรื่อยๆตรงไหนเจ็บตรงไหนเนี่ย
ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็บอกกันปากต่อปากนะว่าเขาไปขอปุ๊บถูกรางวัลทันที
ตรงไหนปวด ก็เน้นไปตรงนั้นเนี่ยเบาๆเอาแค่เรา ทนได้
แล้วก็มีการเอาพวงมาลัยผ้าขาวมาถวายกันมากเลยชาวบ้านก็บอกต่อๆกันไปช่วงใกล้ต้นเดือนกับช่วงกลางเดือนบรรยากาศจะคึกคักแบบนี้แหละเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านในพื้นที่หรือนักท่องเที่ยวที่
บางคนก็จะเป็นช่วงนี้ก็เนี่ย ข้อพับ เนี่ยก็ขยุ่ม เนี่ยขยุ่มไปเรื่อยๆ
กลัว
แกะเข้าไปเรื่อยๆ ถ้ามันเจ็บก็ค่อยๆเบาเบามือเอาที่เราทนได้ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆจ
ส่วนเรื่องนี้นะคะไม่ใช่เรื่องของการสอบแต่ว่า
นมันอาการเจ็บเหมือนกับ
ขอให้แส
เบาลง มันไม่เจ็บที่เดิมแล้วเนี่ยพวกเนี้ยหินปูนเนี่ยเราขยุ่มไปเรื่อยๆ คนมีปัญหาเข่านะ ส่วนใหญ่เจอก็คือเข่าแข็งเป็นก้อน มัน ถ้ามีปัญหาเยอะๆ ยืดไม่ได้อะไรเนี่ย ใช้วิธีนี้เลยครับ ค่อยๆขยุ่มไป ขยุ่มไปตามข้อเนี่ย อย่างตรงนี้เป็น นูนๆก้อนนี้ หินปูนพังผืดนะ ไม่ใช่กระดูก ค่อยๆคลึงไป เดี๋ยวมันจะยุบ เนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ย มันก็จะยุบเข้าไปเรื่อยๆ เนี่ย เริ่มเป็นรูแล้ว เนี่ย ขยุ่มขยุ่มเข้าไป เนี่ย จากแข็งๆนั่นจะเป็นหลุมเข้าไป พวกนี้เอาออกได้เยอะมันก็จะยิ่งดี พวกนี้ไปขัดพวกกระดูก พวก ไปกดทับพวกเส้นม้วน บางทีเส้นมันโดนทับ โดนพวกนี้หินปูนมันทับ เส้นไม่ได้ไปไหนหรอก มันอยู่กับที่ เพียงแต่หินปูนมันทับ เราคลึงออก เส้นมันก็ ใช้ได้ปกติ มันก็ไม่มีปัญหาในการ อันนี้ปวดเข่า เนี่ยที่แกะเส้นเนี่ยจริงๆมัน หินปูนไปทับเส้นเนี่ย ก็เบาๆนะ แต่ก็ ลองแล้วแต่เทคนิคบางทีขยุ่มบ้างถูบ้างคึงวนบ้าง ได้หมด แต่คึง ทำตรงที่มันทำถ้ามันแตกมันจะมีเสียงแบบแก๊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 บอยู่ข้างในเนี่ยค่อยๆทำไปเลยนั่นน่ะ เอาออกไปเลยไอ้ก้อนพวกเนี้ยที่ทำให้เราเจ็บปวด เนี่ย ถ้าเป็นตรงเนี้ยรอบเข่าเนี่ย ลูกสะบ้านี่ของผมเนี่ยก้อนนี้ ปิด เนี่ยมาจากนี่ก็ค่อยๆถูไปได้เดี๋ยวมันก็ค่อยๆแตกไปเรื่อยๆ เนี่ย ก็ค่อยๆค่อยๆถูไปเนี่ย ดูแล้วมัน ก็แตกอยู่ถ้าลองทำ แต่บางทีแตกแล้วมันก็จะดันจากข้างในขึ้นมานะเพราะพวกนี้มันดันอยู่ข้างในจนมันแน่นแล้ว มันถึงออกมาข้างนอก เราต้องใช้เวลาหน่อย คึงแตก แตกแตกไปเอ๊ะทำไมแตกแล้วมันก็ยังก้อนเท่าเดิมหรือบางทีมันใหญ่กว่าเดิมหรือบางทีจะหมดแล้วมันดันขึ้นมาก้อนใหญ่เหมือนเดิมอีกอันนั้นมันอยู่ข้างมันดันอยู่ใต้ กระดูกเราเนี่ยดันอยู่ในข้อเราเนี่ย พอคึงออกแล้วมันก็จะ ข้างนอกโล่งมันก็ข้างในมันก็จะดันออกมาข้างนอกดันออกมาข้างนอกให้มันดันออกมาให้เยอะ ดันจน หมดยิ่งดี
นี่ค่ะพี่วีรพลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแบ่งเอาไปเพาะพันธุ์เลี้ยงเอาไว้ที่บ้านด้วย
เนี่ย ค่อยๆคึงไปเนี่ยฮะตอนนี้ก็รู้สึกเนี่ยมันก็ดันออกมานะตรงนี้จะเยอะหน่อย เนี่ยแล้วเส้นพวกเนี้ย เส้นพวกนี้ที่บางทีปวดตึงแนวนี้เนี่ย หรือเส้นเอ็นเนี่ยข้างเนี่ยก็ขยุ่มเอา เบาๆ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแตก แล้วคราวนี้เส้นตรงนี้มันไปเกาะตรงไหนมันก็จะวิ่งไปตาม นั้นเลย บางทีคึงไปดึง ปวดสะโพกดึงแล้ว ดึงเส้นสะโพกเส้น นิ้วเส้นขาเส้นอะไรเนี่ยลองแกะดูเนี่ยแกะเองได้ไม่ยากเนี่ยพวกนี้หินปูนทั้งนั้นเนี่ย มันเกาะจนเป็นก้อนเนี่ย เราเนี่ยขยุ่มเบาๆมันจะแตกไปเรื่อยๆ ก็ ลองดู ลองทำดูกัน ถ้าเผื่อใครมีปัญหานะครับ ลองดูเผื่อจะมีประโยชน์บ้าง นะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ